โอเคนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปมาสรุป สอง ตัวบนนะครับ พร้อมนะครับมีสูตรใหม่มานำเสนอก็คือสูตร หลักหน่วยบนเป็นสูตรที่ สี่ นะครับ สูตรที่สี่หลักหน่วยบนนะครับก็คือตรงนี้ นะครับตัวเลขเดินสองตำแหน่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยหน่วยบนเพราะฉะนั้น ให้โฟกัสมาที่หลักหน่วยนะครับ อ่า มันเพิ่งเดินงวดเออ สี่แปดหนึ่ง นะครับ คำนวณได้ศูนย์หนึ่งก็เอาทั้งสี่สูตรมาดึงเด่น ชนกันที่เลขหนึ่ง สี่สูตร ผลออก สี่แปดหนึ่ง งวดต่อมาคำนวณได้แปดเก้า เอามาชนเด่นสี่สูตร ผลออก ห้า เก้า แปดครับทีนี้ ในงวดนี้มันคำนวณได้แปดกับเก้า ตัวเลข และตำแหน่งที่ใช้มาบวกกันก็ ง่ายๆ ครับ อ่า ตรงนี้ สิบบนบวกหน่วยล่าง เก้า หนึ่ง เก้า บวกกันสองครั้งก็เป็นสิบแปด ก็คือแปด นะครับแปด เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเก้า ได้ตัวเลขออกมาสองตัวก็คือ แปด กับเก้า ในงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สาม หนึ่ง สอง เป็นงวดที่สามจะมาไหมก็รอลุ้นนะครับเป็นสูตรมาใหม่นะครับ อ่า พอคำนวณเสร็จก็เอา ทั้งสี่สูตร มาชนเด่นนะครับ ก็จะชนกันที่เลขเก้า เลขเก้าชนสี่สูตรนะครับ เก้า ก็เป็นตัวเด่น มากในงวดนี้นะครับ รองลงมาก็จะเป็นเลขหก เลขหกชนสามสูตรนะครับ ส่วน สาม สอง ก็รองลงมาอีกนะครับ ก็คือตรงนี้ สาม สอง นะครับ เพราะว่า ทำไมถึงเอา สาม สอง นะครับ เพราะว่ายึด สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรหลักนะครับ เนื่องจากว่า สถิติของสูตรที่หนึ่งนะครับ มันเดิน ดีและเดินยาวกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะสรุปได้ตามนี้นะครับ หลักหน่วยบน เด่น เก้า มากชน สี่ สูตร นะครับ หก ชน สาม สูตร สาม สอง ก็ลองไปอีกนะครับ หลักหน่วยสรุปได้แล้ว หลักสิบก็ ก่อนหน้านี้ก็สรุปได้ให้ไว้แล้วนะครับ ก็ สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ เมื่อสักครู่ คำนวณมาก็คือ แปด กับ เก้า หลักหน่วยบนนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ เด่นมา เก้า รอง หก ตามด้วย สาม สอง นะครับ ส่วน หลักสิบบน เด่นมากสุด ศูนย์ หนึ่ง ห้า รอง เจ็ด นะครับ อันนี้ก็สรุปหลักสิบบน สรุปหลักหน่วยบนนะครับ ทีนี้พอสรุปเสร็จ ก็เอามาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ตามหน้านี้เลยนะครับ สรุป สองตัวบน ในงวดนี้นะครับ อันดับแรกก็เอามาจับตัวเลขชุดเน้นก็จะเป็นชุดนี้ ศูนย์ เก้า เน้นมาก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า นะครับ เน้นรอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ ก็ตามลำดับ นะครับ เน้นมาก เน้นรอง นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็ชุดรอง ลงมาก็เป็นชุดนี้ ชุดกัน อ่านะครับ ก็หลักๆในงวดนี้ก็ให้ มองมาที่ชุดเน้นนะครับ ถ้าใครชอบ เลขเก้า เลขเก้าก็แถวนี้ไปเน้นมาก ถ้าใครชอบเลขหก ก็แถวนี้ไปเน้นรอง นะครับ ง่ายๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป สรุปสองตัวบนนะครับ ก็หวังว่า ตัวเลขคำนวณออกมาเสร็จจะถูกใจ หรือโดนใจหลายๆคนนะครับ ส่วนเลขวิ่งรูดบนในงวดนี้ ก็ ฟันไปที่เลขเก้านะครับสำหรับสายวิ่งรูดนะครับ ให้เลขเก้าในงวดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ข้อมูลที่นำมาเสนอก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้ นะครับสำหรับสรุป สองตัวบนนะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันหลายคนนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับก็เหลือ สรุปสาม เหลือสรุปสามตัวบนนะครับ สรุปสามตัวบนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องไปหาสูตรหลักร้อย มาเพิ่มนะครับอีกสักสูตรหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ตัวเลขมันเหลือตัวเดียวนะเพราะว่าตอนนี้หลักร้อยหนึ่งสูตร มันคือห้า กับสี่ครับก็ จะทำให้เหลือตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันจะได้ ชุดเน้น นะครับน้อยชุด ที่สุดนะครับสามตัวบนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ